บังเปียเป็นคนคิดค้นโรตีสายไหมคนแรกของอยุธยาประมาณ50 กว่าปีได้ ความอร่อยอย่าเหมือนใคร เพราะว่าเราเป็นสูตรดั้งเดิมแรก ใช่ เราต้องมีเอกลักษณ์และคุณภาพของเราเอง พี่เองนะคะ ชื่อนาเดียนะคะ เป็นลูกสะใภ้บังเปียนะจ๊ะ โรตีสายไหมของเรานะคะ เกิดตั้งแต่พ.ศ. 2512 นะคะ คือตอนนั้นคือบังเปียอายุประมาณ 13 ปี แล้วบังเปียได้คิดค้นนะคะ โรตีสายไหมด้วยความที่เขาอะโซนและเดินทางออกไปหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของโรตีสายไหม ตอนแรกเลยบังเปียเป็นคนขายโรตีฟาดก่อน แล้วก็มาดัดแปลงเป็นโรตีสายไหมจ้ะ โรตีฟาดก็เหมือนโรตีทอดแผ่นทอดธรรมดาทั่วไป แล้วบังเปียเขาเป็นคนที่ชอบทำขนมหวาน เขาก็เลยเหมือนเห็นเส้นหมี่อ่ะ แล้วก็เลยมาดัดแปลงเพราะเขาขายขนมหวานใช่ไหม เห็นน้ำตาลทำอะไรได้เขาก็เลยมาดัดแปลง เป็นการคิดค้นสูตรของเขาเองจ้ะบังเปียเป็นคนคิดค้นโรตีสายไหมคนแรกของอยุธยา เปิดจาก Google ได้เลยนะคะประมาณ50 กว่าปีได้ สูตรของบังเปียนะคะ เพราะว่าขนมหวานเราต้องใช้น้ำมันที่ทำเกี่ยวกับขนมหวานโดยเฉพาะไม่ใช่น้ำมันปาล์มเพราะว่ากลิ่นมันจะมาได้ง่าย ไม่ต่างกันค่ะ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมคือเราใส่สีแค่อย่างเดียว ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่อะไรอย่างอื่นเป็นต้นไปเนี่ย เพิ่มขึ้นเนี่ย ไหมมันจะละลาย มันจะมีความอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวนี้เขาจะมีใส่อะไรขึ้นมาแบบอย่างรสชาติหรือกลิ่น แต่ความคงทนของเส้นไหมจะอยู่ไม่ได้นาน จะอยู่ได้แค่ประมาณสัก5 วัน จะมีความละลายลงลงลงเป็นเกาะใช่ เป็นเกาะน้ำตาลลงไป แต่ถ้าเกิดเราใช้ความดั้งเดิมคือแค่สีผสมอาหารปุ๊บ สายไหมของเราจะอยู่ตั้งแต่2 อาทิตย์เป็นต้นไปขึ้น ใช่ แต่ถ้าเกิดเราแช่ตู้เย็น มันก็อยู่ได้นานเป็นเดือนเลย เพราะว่าสายไหมต้องอยู่ความเย็น หรืออากาศอุณหภูมิปกติใช่ค่ะ แป้งเรามีส่วนผสมของเราเอง โดยที่ว่า สูตรมันจะมาจากร้านบังเปียใช่ คือแต่ละร้านสูตรเฉพาะมันจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะ แต่ว่าเรามีความดั้งเดิมของเราอยู่ก่อนแล้ว เพราะว่าแม่เขาแนะนำว่าร้านเราจะต้องแบบเหมือนว่ายังไงอะความอร่อยอย่าเหมือนใคร เพราะว่าเราเป็นสูตรดั้งเดิมแรก ใช่ เราต้องมีเอกลักษณ์และคุณภาพของเราเอง เราทำวันต่อวันแป้งมันจะมีไอระเหยของแป้งหน่อยนึง เดี๋ยวพี่แนะนำก่อน มันจะมีกลิ่นถูกไหมคะ เนี่ยเห็นไหมมันมีไอน้ำเกาะ น้องเอาแป้งออกมานะคะ เอากระดาษทิชชู่นะคะ ซับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็กลับถุง ไอน้ำมันจะไม่มีเกาะแล้ว แล้วคราวนี้ก็ใส่ได้ปกติ จะอยู่ได้3 วันปกติ แป้งมันจะนิ่มเหมือนเดิม มันจะมีกลิ่นไอน้ำออกมา แต่ถ้าเกิดน้องกลับถุงแล้ว แป้งไม่ค่อยแป้งเย็นตัวแล้ว มันจะไม่เก็บความชื้น ฝากร้านนะคะ ร้านโรตีสายไหมลูกชายบังเปียนะคะ พิกัดนะคะ อยู่บริเวณเส้นสวนสมเด็จย่านะคะ อยู่ติดกับไก่ทอดหาดใหญ่มูฮัมหมัด หรือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ ลูกค้ายึดหลักหน้าโรงพยาบาลเป็นหลักนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลขับรถเลยมาประมาณเกือบ1 กิโลเมตรจะเห็นป้ายสีฟ้าสลับขาวนะคะ ชื่อร้านโรตีสายไหมลูกชายบังเปียนะคะ เปิดตั้งแต่ 8:30 นนะคะ จนถึงเวลาทุ่มหนึ่งเปิดทุกวันค่ะ เบอร์โทรติดต่อสอบถามได้นะคะที่ 4 775 7995 จ้ะเปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ